สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel อะไรที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยโดนกล่าวหาว่า เสแสร้งแกล้งทำ อะไรครับ เนี่ยเห็นไหมเหมือนเสแสร้งทำนะแพรวๆ คนถ้าเขาไม่รู้สึกดีจริงๆ ถ้าเขาไม่โอเคจริงๆร่วมงานกันไม่ได้หรอก เอาแค่ตรงนี้แล้วกัน ไม่สามารถร่วมงานกันได้แน่นอนถ้าเขาไม่มีความรู้สึกดีต่อกัน มันไม่มีคำว่าเสแสร้งครับไม่มีคำว่า ประดิษฐ์ หรือเล่นละคร มันคือการแสดงอ่ะก็ว่ากันไปหลายคนบอกมันคือการแสดงมันคือการเสแสร้งมันคือการหลอกลวงคนดู เขาจะหลอกลวงทำไมครับในเมื่อแพรวกับซันเขาก็คุยกันภาษามนุษย์ ภาษาคนที่เข้าใจกันคนที่เขารักกันนะฮะการทำงานร่วมกัน ไม่ได้เกลียดกันครับถ้าเกลียดกันอยู่ไม่ได้ ถ้าเกลียดกันชังกันอยู่กันไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้ ว่าเขาควรทำอย่างไรและการใช้ชีวิต มันเติมเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก แค่ความรักอย่างเดียวเนี่ยมันตีความออกไปได้หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องอนาคตเรื่องการเอาใจใส่ในเรื่องของงานนะครับถ้าไม่มีความรักอยู่ในนั้น เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะไม่สำเร็จนะครับ ความรักเป็นจุดบ่อเกิดให้ มีความสุขทำอะไรก็ happy ทำอะไรก็ราบรื่นเพราะเขาใช้ความรัก พูดคุยกันนะ เนี่ยคือสิ่งที่ต้องจำไว้เลยนะไม่ใช่ว่า ตาสีตาสาไปด่าไปว่าเขาเนี่ยมันไม่ใช่นะช่วงนี้มีคน ว่าแพรวซันบ่อยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเห็นเขาออก product เห็นเขามีสินค้าหรือเห็นเขากำลังไปได้ด้วยดีก็เริ่มมีพวกเหล่าอวตารมา ด่ากันฉ่ำเลยนะครับคือเพื่ออะไร ถามก่อนว่าเพื่ออะไร การด่ากันว่าเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาลงมาแลกหรือลงมาด่ากลับนะครับเขาไม่ทำ นะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาต่อไป เขาไม่มาสนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไงกับเขาเพราะเขาเข้าใจโลก โลกมันมี คนหลายประเภท เขาเข้าใจโลกครับเขาถึงดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเพราะเขายึดความสุขเป็นที่ตั้ง เมื่อเขายึดความสุขเป็นที่ตั้งเขาจึงเข้าใจว่านี่คืองาน นี่คือสินค้านี่คือธุรกิจ นี่คือน้องซันนี่คือแพรวพราว นี่คือตัวของเขา ตัวของตัวเองชีวิตทางเลือกเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง นะครับเขาอยู่กับน้องซันเนี่ยเขามีความสุข เขาทำงานเขาก็มีความสุขฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่รู้จริงก็ไปตัดสินเขาว่าเหมือนเสแสร้งทำ อาจจะแค่เหมือนอ่าใช่ไหม อ่ะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ คิดว่าเขาเสแสร้งหรือเปล่า เอาถามแอดนะแอดมองว่าไม่ได้เสแสร้ง แต่เขา กำลัง ทำให้ทุกคนเห็นว่า แพรวพราวกับซันมีศักยภาพ ตัวฉันและเธอเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะดึงตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด ไม่ได้ต้องการบีบตัวเองแต่ต้องการให้ทุกคนเชื่อว่า อะไรที่เขาทำไม่ได้เขาต้องทำให้ได้นั่นก็คือ ความรักในหน้าที่ที่เขาจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะครับเขาเต็มที่ ใครจะคิดว่าเขาไม่ดีคิดว่าเขา ทำเพื่อสร้างภาพก็ ไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะแล้วพาวกับซันเขาไม่ได้สนใจนะครับเขาเดินหน้าอย่างเดียว ก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวกับซันด้วย <coughs> เป็นกำลังใจให้อย่างมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่โดนหมดนะโดนดราม่าโดนว่าโดนด่า เหมือนการขายสินค้าเนี่ย การขายสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ความน่าเชื่อถือมากๆนะครับ คนใช้ก็ต้องบอกต่อใช่ไหมครับ การขายสินค้ามันคือความน่าเชื่อถือด้วยนะ